ปราชญ์ในทู ตอน ระลึกวันวาน แป๊ะล๊อก เสาหลักวัฒนธรรมกะทู้ นายไชยยุทธ ปิ่นประดับ หรือแป๊ะล๊อก ปราชญ์ท้องถิ่นคนสำคัญระดับประเทศ เกิดจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวประวัติศาสตร์ ประเพณีท้องถิ่น จนได้รับการยกย่องให้เป็นครูภูมิปัญญาไทย จากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ สาขาการพัฒนาชุมชน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ปราชญ์ท้องถิ่นอย่างแป๊ะล๊อก มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการศึกษาความรู้ และบอกเล่าประสบการณ์ต่างๆ ให้คนรุ่นหลังได้ฟังมาโดยตลอด ทำให้เรื่องราวประวัติศาสตร์เหล่านี้ยังคงได้รับการถ่ายทอดอย่างต่อเนื่อง เป็นที่น่าภูมิใจของชาวในทู
ตอนที่เขาไป จัดนิทรรศการที่ศูนย์มนุษย์ ที่กรุงเทพ ไปกับเขาทุกเที่ยวก็เห็นเขาภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจกับเขา เขาทำได้ คนอื่นทำไม่ได้ เขาไม่ได้เกิดที่กระทู้เขาเกิดที่ทุ่งทองแต่เขามาอยู่ที่กระทู้มาตอนแต่งงาน แล้วคนที่กระทู้บางคนนั้นที่เขาไม่ชอบ <laughs> เขาก็บอก มันเก่งเกินคนบ้านเรา <laughs> เขาพูดอย่างนั้น เขาบอก มันเก่งเกินคนบ้านเราบางคนก็เขา สนับสนุนบางคนเขาก็ไม่ชอบเพื่อนนะเหมือนกันทุกที่นะ แต่ว่าถ้าไปต่างจังหวัดแล้วเขารู้จักทุกคนนะที่ไปที่ศูนย์มนุษย์ พอเขาเดินมาถึงอ๋อของภูเก็ตของคุณจยุทธ <laughs> อาจารย์อะไรอาจารย์สุภลักษณ์ที่ตามเสด็จพระเทพพอเห็นแล้วเขาคุยกันทุกที เขาเริ่มจะทำตั้งแต่พ.ศ.ไหนที่เขาเที่ยวหาแร่เขาไปที่ไหนเขาก็เจอแล้วก็เขาขอมาไว้ใครๆก็เขาบอกว่าทำได้ถึงญาติลูกของป้าเขา มึงได้ทั้งกองมึงอย่างที่เอาอะไรเลย <laughs> พี่สาวเขาบอกว่ามึงได้ทั้งกองมึงอย่างที่ทำอะไรเลย ครอบครัวประชาธิปไตยก็ได้แล้ว พ่อดีเด่นก็ได้ หลายอย่างนึกไม่ออกก็แบบนี้ถึงของไลออนนะโล่ก็มีตั้งเยอะอยู่ในตู้ ที่เขาให้รางวัลทำงานให้เขา แต่ดื้อนะจะทำอะไรต้องทำให้ได้ใจตั้งใจจะทำต้องทำให้ได้ ประเพณีจีนนั้นของเขาทำทุกเรื่องที่กะทู้มาอยู่ที่กะทู้พอตรุษจีนนั้น ทุกบ้านนั้นเขาต้องเขียนกระดาษแดงติดที่หน้าบ้าน เขาชอบประเพณีจีนพอตอนหลังๆนี้ เขาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมเนี่ย เขาเชิญไปทุกที่ <laughs> ของเก่าเห็นที่ไหนไม่ได้นะ ถ้าเห็นเนี่ย บอกว่าโอ้ไอ้นี่ถ้าเป็นเด็กแล้ว ไม่ยอมกินน้ำมันเอาตังมาซื้อของเก่า พอเจอ ถึงถ้าไปกรุงเทพมันพบหนังสือเก่าๆยังซื้อ อันนี้ไอ้ข้อจะไข่มา10 บาทนั้น บอกว่า ไปเจอที่เขาตั้งขาย ชอบก็ซื้อมาหนังสือเก่าๆประวัติศาสตร์อะไรอย่างนั้น ชอบไปนะที่ไหนมีห้องสมุด ไปอะ ไปเป็นวันๆนะตาไปนะไปห้องสมุด ไปแล้วได้มาหนังสือ ไปที่วัดหลังศาลยังได้มาเลย เมื่อก่อนเขาไม่ได้เรียนหนังสือเยอะ แม่เขาบอกว่า เรียนเยอะไม่ได้เดี๋ยวน้องไม่ได้เรียนแล้วอีกอย่าง เราไม่มีเงินอย่างเขาต้องทำงานก่อน <laughs> จบป.4 ให้ทำงาน เลยก็จำใจทำแม้แต่ เขาไม่พูด แม่เขาพูดอะไรเขาเชื่อเพราะว่าเขารักแม่ซื้อหนังสือมาอ่านมาเรียนเอง ยังจะทำอีกอันนี้ยังเขียนไปยังทำยังไม่หมดเลย ออกจากงานบริษัทนะไม่ทำ ไปที่ศาลเจ้าทุกวันเนี่ย ศาลเจ้าตั้ง หลายสิบปีแล้วไปปรึกษาประธานบอกว่า สร้างใหม่เอาไหมเลยที่อย่างกล้วยพูดนะว่า ไปเมืองจีนนะ ไปเลยแบบอย่างเขา <laughs> ไม่ได้เรียนก่อสร้างไม่ได้เรียนอะไรกับเขา รู้ไหม เขียนเองนะแบบ เขียนแต่ก็พาไปเสนอให้ประธานดูประธาน แบบนี้ได้ลูกไปให้เขาเขียนเลย อะไรสัก แปะ ก็นึกเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมเขียนได้ไม่ใช่ไปเรียนทำไมเขียนได้ เขียนหนังสือ เอาเรื่องมาจากไหนภาษาจีนนะต้องไปหาคนแปลให้คนไหนรู้ภาษาจีนนะ เข้าหาเขาเมื่อตอนเด็ก จะเรียนต่อเขาก็ไม่ให้เรียน ตอนแกอยากจะทำงานที่ชอบว่าเขาทำไหม
กว่า 3 ปีที่แป๊ะล๊อกได้จากไป ชาวในทูยังคงระลึกและคิดถึงแป๊ะล๊อกเสมอมา ปราชญ์ในทูครั้งนี้ได้พูดคุยกับคนใกล้ชิดของแป๊ะล๊อก ที่มาเปิดเผยมุมมองต่างๆ ให้เราได้รู้จักแป๊ะล๊อก ผู้เปรียบเสมือนเสาหลักทางวัฒนธรรมของกะทู้ให้มากยิ่งขึ้น
กะทู้อ่ะเป็นเมือง ที่เขาเรียกว่าแหล่งอารยธรรมอันเกิดจากการทำเหมืองแร่ชาวบ้านรุ่นใหม่ เขามีชีวิตอยู่เขาก็ใช้แบบทำงานข้างนอกแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าการทำเหมืองแร่เป็นยังไงแล้วก็เลยต้องเอารูปภาพอย่างนั้นแหละ ในอดีตมาเล่าเรื่องให้ลูกหลานฟังนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่แกมีแนวฟื้นฟู วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นก็ถือว่าคนทำเหมืองแร่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมและก็ประเพณีตั้งหลายอย่างคือตั้งแต่ว่า ประเพณีถือศีลกินผักแล้วก็เชงเม้งตรุษจีน ไหว้พระจันทร์คือดีใจอะที่ได้เกิดมาเป็นอย่างนี้แล้วได้สืบสานต่องานของแก แล้วความภูมิใจมากๆคือตลอดชีวิตของแก แกเป็นคนที่ว่า มีคนนับหน้าถือตามากแต่ความภูมิใจของแกก็คือในปี 2525 นั่นแกก็ยังเป็นสจ.อยู่ แล้วก็ได้รับพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้นที่ 5 เบญจมาภรณ์จากในหลวงรัชกาลที่ 9 และอีกครั้งหนึ่งปี 2560 ในวันที่ 28 กรกฎาคมได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ผู้มีผลงานดีเด่นที่ได้รับรางวัลหรือยกย่องระดับชาติจากในหลวงรัชกาลที่ 10 คือครั้งสุดท้ายของแกนี่คือเป็นความภาคภูมิใจของทุกคน พูดง่ายๆว่า พอบอกว่าลูกสาวคุณชัยยุทธคือทุกอย่างที่จะทำงานหาข้อมูลอะไรคือ มันง่ายเสียทุกอย่างไงก็เลยบอกว่าหากินกับคุณชัยยุทธปูทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วอย่างไปขอข้อมูลอะไรจากอาจารย์ราชภัฏหรือวิทยาลัยอาชีวศึกษาหรือมอ.ภูเก็ตนี่พอบอกว่าลูกสาวคุณชัยยุทธได้ครับได้ครับ สองคนที่เป็น อาจารย์ คืออาจารย์แบบปราชญ์ชาวบ้านคือคุณก้องเกียรติพึ่งสงวนแล้วก็ดร.อัจจิมาหนูคองที่พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่เป็นพี่เลี้ยงให้ นี่แหละคือเป็นแบบฉบับที่ทำให้เราเป็นอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ทั้งๆที่ว่าตัวเองอ่ะ ก็คิดว่าไม่คิดว่าจะทำได้แต่ว่าพออ่านไปแล้วก็ไปสัมผัสหรือมันซึมซาบไปเรื่อยๆแล้วก็มีพี่เลี้ยงที่ดีพูดง่ายๆ
แป๊ะล๊อกจึงเปรียบเสมือนเสาหลักทางวัฒนธรรมของกะทู้ เพราะทุกสิ่งที่แป๊ะล๊อกทำมาตลอดชีวิต ล้วนเป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นหลัง ให้ได้เรียนรู้ศึกษา และร่วมกันช่วยกันสานต่อ สืบสานเรื่องราวประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม ของชาวในทูให้คงอยู่ต่อไป